เมื่อคำพูดไม่ใช่สันติ จึงต้องใช้กำลังในการหาทางออก สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Spoil All Day จะมาสปอยหนังเรื่อง High and Low The Worst ภาพยนตร์ต่อสู้ดุเดือด ภาคย่อยของจักรวาล High and Low ที่จะมีการเชื่อมต่อกับจักรวาล Crows Zero หรือเรียกเขาว่าอีกาเป็นครั้งแรก มุ่งเน้นเนื้อหาไปที่โรงเรียนโอยะ โรงเรียนที่ใครจะมาเป็นผู้นำนั้นจะต้องฝ่าฟันการต่อสู้กับนักเรียนในโรงเรียนทั้ง 100 คน ถึงจะได้รับการยอมรับ และสำหรับหนังเรื่องนี้ Spoil All Day ก็ให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนเลยค่ะ ก่อนจะรับชมรับฟัง Spoil All Day ก็ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้จะดุเดือดและเข้มข้นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ณสถานีรถไฟแห่งหนึ่งในเขตโอยะ กลุ่มนักเรียนหัวเกรียนสุดเก๋าจากโรงเรียนโฮเซน ฉายากลุ่มฆาตกร สมาชิกทุกคนในกลุ่มจะต้องไว้ผม skinhead เหลือเพียงหัวโจกที่เป็นหัวหน้าเท่านั้นที่จะสามารถไว้ผมยาวได้ โดยมี 4 จตุรเทพ โอซาวะฮิโตชิ มาจากชื่อต้นของทั้ง 4 คน คือ โอดาจิมะยูเกน ซาวามุระโซจิ จินคาวะเอเม และชิดะเคนโซ ถือว่าเป็นรุ่นที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โฮเซนเคยมีมา แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า บุคคลที่แข็งแกร่งกว่าทั้ง 4 จตุรเทพ นั่นคืออูเอดะซาจิโอะหัวหน้ากลุ่มนั่นเอง ทั้งหมดกำลังเดินออกจากขบวนรถไฟด้วยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ไปหาโรงเรียนคู่อริอย่างโรงเรียนโอยะ ที่ตอนนี้ได้รวบรวมตัวผู้นำในโรงเรียนทั้งหมดมาปะทะกันในศึกครั้งนี้ โดยฝั่งโรงเรียนโอยะจะมีทั้งหมด 4 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของตัวเอกของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นแกนนำของโรงเรียนโอยะในการปะทะกันครั้งนี้ คือฮานาโอกะฟูจิโอะและเพื่อนสนิทของเขาทาคาชิซึคาสะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำโรงเรียนโอยะในภาคปกติ นั่นคือโทโดโรกิโยสุเกะพร้อมลูกสมุน2คน คือชิบะมังและซูจิ กลุ่มที่ 3 กลุ่มชุนชุน เป็นกลุ่มที่คุมนักเรียนทั้งม.4 และม.5 โดยมีนาคาโกชิเป็นคนคุมม.5 และนาคาโอกะเป็นคนคุมม.4 และกลุ่มสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดที่เป็นกลุ่มตัวปรี๊ดนั่นก็คือกลุ่มยาสึกิโยะนำโดยยาสึชิและคู่หูคิโยชิที่กล่าวมานี้จะเป็นกลุ่มของนักเรียนเฉพาะภาคปกติเท่านั้น และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความมันในภาคนี้ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งสองโรงเรียนจะต้องมาปะทะกัน เราไปหาคำตอบกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่หน้าอพาร์ตเมนต์ร้างแห่งหนึ่ง มีป้ายต้อนรับขนาดใหญ่เขียนว่า Welcome to Hell หรือยินดีต้อนรับสู่นรก แต่จริงๆแล้วสถานที่แห่งนี้เคยมีชื่อว่า Hope Hill หรือหุบเขาแห่งความหวัง แต่ตัวอักษรได้หลุดออกไปเหลือเพียงคำว่า Hell เซจิ นักเรียนชายมัธยมปลายกำลังยืนมองดูป้ายด้วยความคิดถึง เพราะเขาเองนั้นเคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีคนอาศัยอยู่มากมาย แต่ปัจจุบันนั้นได้ถูกทิ้งร้าง เขาได้เดินทางมาละแวกนี้เพื่อร่วมงานศพของคุณยายซาดะ และเซจิก็ได้มาพบกับเด็กสาวม.ปลายอีกคนหนึ่ง ชื่อโดกะ แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆแล้วเธอชื่อมาโดกะ อย่าเผลอเรียกผิดเชียว ไม่งั้นต้องโดนตบแน่ๆในขณะนั้นเองฟูจิโอะก็ได้ปั่นจักรยานหนีกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่งไปด้วยความไวแสง ผ่านหน้าทั้งเซจิและมาโดกะไป และซ้ำยังไปตัดหน้าสองพี่น้องโอชิ ชินยะและมาซายะ ซึ่งกลุ่มนักเลงก็วิ่งตามไปติดๆ เรียกได้ว่ากระทบไหล่สองพี่น้องทั้งคู่เลย แต่ตอนแรกทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร จนกระทั่งนักเลงคนสุดท้ายที่ขับจักรยาน ดันชูนิ้วกลางใส่หน้าของมาซายะเต็มๆ ทำให้ทั้งคู่หันไปมองด้วยใบหน้าที่ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเอง และเปิดฉากไล่กระทืบกลุ่มนักเลงกลุ่มนั้นแทน ถึงแม้จะมี2คนแต่ก็เก็บกลุ่มนักเลงกลุ่มนั้นซะเรียบร้อยเลย ดังกับผ้าที่พับไว้ และฟูจิโอะก็ดันขี่จักรยานกลับมาถามว่าพวกนายทำอะไรลงไป ฉันไปขโมยจักรยานพวกนั้นมา ตัดมาที่ร้านขายของชำที่เคยเป็นร้านของคุณยายซาดะ ตอนนี้เหลือเพียงลูกสาวของคุณยายเท่านั้น เธอได้นำแตงกวายักษ์แสนอร่อยมาเสิร์ฟให้พวกเขา ทำให้ย้อนถึงอดีต สมัยที่พวกเขายังคงเป็นเด็ก และฟูจิโอะก็ถามขึ้นมาว่า แล้วเพื่อนของพวกเขาอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาราตะหายไปไหน ทำให้ทราบว่ากลุ่มนี้แต่แรกจะมีทั้งหมด 6 คน ที่เคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์โฮปฮิลและทั้งหมดก็ชอบมานั่งเล่นและทานแตงกวาที่ร้านของคุณยายซาดะเป็นประจำ เป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่เด็กๆ และคุณยายซาดะเองก็ยังได้ให้สร้อยคอให้กับพวกเขาทั้ง 6 คน ซึ่งเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของมิตรภาพและการเป็นเพื่อนกันตลอดไป และเพื่อนๆก็ได้ถามฟูจิโอะว่าจะมาเข้าเรียนที่ไหน ฟูจิโอะที่เพิ่งกลับมาอยู่แถวนี้จึงได้ประกาศกับเพื่อนๆว่าก็ต้องโรงเรียนโอยะอยู่แล้ว ฉันจะไปเป็นขาใหญ่ที่โรงเรียนมัธยมปลายโอยะให้ได้เลย ตัดภาพมาที่โรงเรียนโอยะ หลังจากที่มุรายามะผู้นำกลุ่มนักเรียนภาคค่ำได้ประกาศว่าห้ามนักเรียนภาคปกติมายุ่งเกี่ยวกับสงครามในเขตซอสอีกเด็ดขาดทำให้กลุ่มนักเรียนภาคปกติไม่พอใจกันทุกคน และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือผู้นำภาคปกติอย่างโทโดโรกิ ซึ่งก็ได้มาขอท้าไฟตัวต่อตัวกับมุรายามะ หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน นัวกันหมัดต่อหมัด โทโดโรกิกลับเสียท่าพ่ายแพ้ให้กับมุรายามะ แถมยังได้รับบาดเจ็บที่ตาข้างซ้ายอีกด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้เองทำให้โรงเรียนโอยะ แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือกลุ่มนักเรียนภาคปกติ และกลุ่มนักเรียนภาคค่ำ และภาพก็ตัดมาที่ซึคาสะได้ใช้ลูกน้องในกลุ่มอย่างจามุโอะให้ไปรวบรวมคนในกลุ่มมาเพื่อที่จะไปจัดการกับกลุ่มยาสึกิโยะแต่จังหวะนั้นเองฟูจิโอะก็โผล่มาจากไหนไม่รู้พอดีซึคาสะเลยเรียกให้มาลุยด้วยกันเลย เมื่อมาถึงที่กลุ่มยาสึกิโยะอยู่ซึคาสะก็ได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าต่อจากนี้ไปฟูจิโอะจะมาเป็นหัวหน้าของกลุ่มแทนตน แต่ก็ดันมีนักเรียนในกลุ่มของยาสึกิโยะคนหนึ่ง ปากดีพูดขึ้นมาว่าโรงเรียนเรามีไอ้กุ้งแห้งแบบนี้ด้วยเหรอวะ แล้วก็หัวเราะชอบใจกัน ฟูจิโอะที่ได้ฟังแบบนั้นนี่ก็ขึ้นเลย ฉายเดี่ยวเข้าไปอัดกลุ่มพวกนั้นร่วงไปทั้งกลุ่ม ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงเพียบเลยทีเดียว เมื่อจัดการกับกลุ่มยาสึกิโยะเสร็จแล้ว ฟูจิโอะก็ขึ้นไปนั่งเล่นบนดาดฟ้า ที่เป็นที่ประจำของกลุ่ม จามุโอะก็ได้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดของโรงเรียนโอยะ ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ให้ฟัง ระหว่างนั้น ยาซึชิและคิโยชิ หัวหน้ากลุ่มยาสึกิโยะ เด็กแสบสองคนที่เคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์โฮปฮิลเหมือนกัน ก็ได้เดินกร่างเข้ามาหาเรื่องฟูจิโอะพร้อมกับชิบะมังและซึจิ องครักษ์พิทักษ์ของโทโดโรกิ ในขณะที่กำลังเถียงกัน ฟูจิโอะก็นึกขึ้นมาได้ว่า พวกเราทั้งหมดเคยอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันหมดเลยนี่นา เอาอย่างนี้ ตอนนี้โทโดโรกิบาดเจ็บอยู่ รอให้เจ้านั่นหายดีก่อน แล้วค่อยมาวัดกันว่าใครคือที่หนึ่งของโอยะ ตัดมาที่ซาจิโอะหัวหน้ากลุ่มโรงเรียนโฮเซน ได้บุกเข้าไปที่แก๊งอันธพาลแห่งหนึ่ง และโจมตีเหล่าอันธพาลด้วยตัวคนเดียว จนคนในแก๊งนั้นร่วงลงไปนอนเลย เพื่อพาตัวน้องสาวของเขายูอิออกมา และห้ามไม่ให้ไปยุ่งและเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้อีก และภาพก็ได้ตัดมาอีกครั้งที่ฟูจิโอะได้เดินอยู่กับเพื่อนๆ แต่ก็บังเอิญโลกกลมเดินมาเจอกับโทโดโรกิ ซึ่งทางโทโดโรกิก็ได้ถามฟูจิโอะว่านายอยากคุมที่นี่งั้นเหรอ ฟูจิโอะก็ตอบว่าแหงอยู่แล้ว และก็ไม่รอช้าโทโดโรกิก็ได้ง้างบาทางัดเข้าไปที่ยอดหน้าของฟูจิโอะทันที แต่ฟูจิโอะกลับกันไว้ได้ และบอกว่ารอให้นายหายดีก่อนแล้วค่อยมาลุยกันเถอะ ก่อนที่ฟูจิโอะจะเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างสบายใจ แต่เมื่อพวกเขามาถึงห้องน้ำเขาก็ได้พบเจอกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่กำลังพียาอยู่ ฟูจิโอะก็เลยลากพวกนั้นออกมาบนดาดฟ้าทำให้ทราบว่ายาเสพติดตัวนั้นคือเรดรัม ยาตัวฉกาจที่เคยถูกกำจัดหมดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้กลับมาระบาดใหม่อีกครั้งในย่านโอยะ มุรายามะที่แอบมานอนงีบอยู่แถวนั้น ก็เลยได้ยินเรื่องนี้เข้าพอดีทำให้เขาโมโหมากและโวยวายขึ้นมากับกลุ่มเพื่อนเสียงดังว่าว้ยฉันโดนไล่ออกจากงานอีกแล้ว เอ้า ไม่เกี่ยวกับยาเลย และโคทาโร่เพื่อนของเขาก็แนะนำว่าให้มาทำงานกับพ่อของผมไหม มุรายามะเลยได้ไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้างกับพ่อของโคทาโร่ซึ่งทำให้เขาได้พบเจอกับสองพี่น้องโอชิ ชินยะ และมาซยะที่ทำงานที่นี่อยู่ก่อนแล้ว ซึ่งทั้งสองก็ได้วางท่าใส่มุรายามะว่าถึงนายจะอายุเยอะกว่า แต่เรื่องงานพวกเราเป็นรุ่นพี่ ฉะนั้นพูดกับพวกเราให้สุภาพด้วยล่ะ ไอ้น้อง และสองพี่น้องก็ดันเดินมาพบเจอกับอาราตะ ซึ่งกำลังส่งยาเรดรัมอย่างลับๆล่อๆ เมื่ออาราตะเห็นทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีไป เรื่องนี้ทำให้กลุ่มเพื่อนทั้ง 5 คนจึงต้องมาคุยกันว่าทำไมอาราตะถึงมาขายยาเรดรัมในย่านนี้ ตัดมาที่อพาร์ตเมนต์โฮปฮิลเก่า ที่ตอนนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างและไม่ได้มีคนอาศัยอยู่เหมือนเมื่อก่อน ก็ได้กลายเป็นสถานที่มั่วสุมของกลุ่มค้ายา คือกลุ่มคิดลา สมาชิกในกลุ่มนี้จะทำสีผมแสบสันไปถึงทรวงกันเกือบทุกคน และก็คือกลุ่มนี้นี่เองที่ทำให้ยาเรดรัมกลับมาระบาดใหม่อีกครั้ง ซึ่งอาราตะก็เป็นหนึ่งในเด็กเดินยาของแก๊งนี้ แต่แล้วก็มีลูกกระจอกสองคนวิ่งเข้ามารายงานกับหัวหน้าแก๊งว่ามีเด็กวิ่งยาผู้หญิงคนหนึ่งของเราหายไป ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนั่นก็คือยูอินั่นเองทำให้หัวหน้าแก๊งไม่พอใจสั่งลูกน้องไปตามล่าเธอทันที และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงวันแห่งการตัดสินว่าใครที่จะมาเป็นผู้นำของภาคปกติแห่งโรงเรียนโอยะ กลุ่มทั้ง 4 ก็ได้เดินดาหน้ากันเข้ามา พร้อมที่จะปะทะกัน แต่แล้วมุรายามะก็ดันมาห้ามเอาไว้ และบอกว่ามีคนในโรงเรียนเราแอบขายยาเรดรัม ใครมันเป็นคนทำ โรงเรียนนี้ไม่อนุญาตให้เล่นยาเว้ย เดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่งเลย ทุกคนก็เลย dead air ไม่พูดอะไรเลยสักคำ จังหวะนี้เสียงลมนี่ดังขึ้นมาเลยค่ะ แต่แล้วจามูโอะผู้รอบรู้ของกลุ่มฟูจิโอะก็โพล่งขึ้นมาว่าข้างนอกซอสนั้นขายกันเกลื่อนไม่เกรงใจกฎหมายเลย ขนาดโรงเรียนโฮเซนก็ยังเจอปัญหานี้ และแล้วผู้นำของกลุ่มชุนชุนที่คุมเด็กทั้งม.4 และม.5 จู่ๆก็เดินมาฝากเนื้อฝากตัวกับฟูจิโอะทำให้ฟูจิโอะใจขึ้นและห้าวเป้งเลยค่ะ เดินมาบอกกับมุรายามะว่าถ้าผมเป็นผู้นำของภาคปกติเมื่อไหร่ คุณมาใส่เดี่ยวกับผมได้ไหม มุรายามะก็ทำหน้าประมาณว่ายังเร็วไปอีก100 ปีไอเด็กเวรพร้อมยิ้มอ่อนๆและเดินจากไป และภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนโฮเซนซึ่งกำลังเจอกับปัญหาเรดรัมเหมือนกัน ซาจิโอะหัวหน้ากลุ่มก็ได้ออกคำสั่งให้คนในกลุ่มไปสืบมาให้ได้ว่ามันมาจากไหนกันแน่ แต่ว่าซาวามุระหนึ่งในสี่จตุรเทพกลับได้คำสั่งที่พิเศษกว่านั้น คือการส่งไปแอบคุ้มกันยูอิน้องสาวของซาจิโอะตอนนี้ก็เลยได้เห็นว่ายูอินั้นเป็นเพื่อนกับมาโดกะกำลังเดินกลับบ้านกันสองคน แต่แล้วยูอิกลับบอกมาโดกะว่ามีคนที่น่าขนลุกสะกดรอยตามเธอมาตั้งแต่เช้าแล้ว และเมื่อหันไปมองคนคนนั้นนั่นก็คือซาวามุระนั่นเอง แต่ยูอิไม่รู้จักเขาจึงนึกว่าเป็น stalker ทำให้มาโดกะสาวห้าวก็เดินไปด่ายับเลยว่าไอ้โรคจิต ชอบเพื่อนฉันทำไมไม่เดินมาบอกตรงๆ มาแอบสะกดรอยตามทำไม ซึ่งระหว่างที่มาโดกะเปิดเครื่องด่าใส่ซาวามุระอยู่นั่นเอง คนของกลุ่มคิดรา ก็แอบมาจับตัวของยูอิไป และข่มขู่ว่าในมือถือมีคลิปที่เธอใช้ยาเรดรัมอยู่นะ แต่ทันใดนั้นเองซาวามุระที่รับบทพระเอกท่านหนึ่ง ก็ได้วิ่งเข้ามาจัดการกับกลุ่มคิดราจนน่วมเลย บอกเลยว่า 4-1 ไม่ถือว่าลุม จนพวกของกลุ่มคิดราต้องรีบวิ่งหนีขึ้นรถไปเลย ตัดมาที่2พี่น้องโอชิที่มาหาข้อมูลเรื่องของยาเรดรัมทำให้รู้ว่าเดิมทีแล้วเรดรัมนั้นเป็นแหล่งรายได้ขนาดใหญ่ของกลุ่มคุริวที่มีกลุ่มเดาคอยสนับสนุน แต่โรงงานเรดรัมนั้นได้ถูกทำลายไปแล้วทำให้แหล่งข้อมูลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกลับมาระบาดได้อีกและก็ตัดมาที่เหตุการณ์สำคัญอีกฉากหนึ่ง นั่นคือตอนที่ฟูจิโอะได้พบเจอกับซาจิโอะเป็นครั้งแรก โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าในอนาคตอันใกล้พวกเขาจะต้องมาปะทะกันเอง ซาจิโอะเองก็รู้สึกว่าฟูจิโอะเป็นคนดีคนหนึ่ง และในคืนนั้นเองเซจิก็ได้แอบส่งข้อความเป็นที่อยู่ของหลุมฝังศพของคุณยายซาดะไปให้กับอาราตะ และก็ได้มาแอบซุ่มรอเพื่อจะดักเจออาราตะ ซึ่งก็เป็นไปดังคาด เมื่อเขาได้พบกับอาราตะที่กำลังไหว้หลุมศพของคุณยายซาดะอยู่ เซจิจึงได้พยายามซักไซ้ว่าทำไมอาราตะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรดรัม แต่ก็โดนอาราตะต่อยกลับมา และไม่ยอมบอกอะไรเลย แถมอาราตะยังทิ้งสร้อยคอที่คุณยายซาดะให้พวกเขาทั้ง6คนไว้ที่หน้าหลุมฝังศพของคุณยายอีกด้วย ในขณะเดียวกันนั้นเองก็ได้เกิดเหตุการณ์2เหตุการณ์ขึ้นพร้อมๆกัน นั่นคือยาสุชิหนึ่งในกลุ่มของโรงเรียนโอยะที่กำลังเดินเปลี่ยวในตอนกลางคืน ได้พบเจอกับกลุ่มนักเลงที่ใส่ชุดสีเทาและตัดผม skinhead อัดเขาจนน่วมหัวแตกเลย และอีกด้านหนึ่งซาวามุระ1ใน4จตุรเทพของโฮเซน ก็ได้โดนนักเลงที่ใส่ชุดสีดำพร้อมประกาศตนว่ามาจากโรงเรียนโอยะ รุมจัดการจนยับเหมือนกัน แต่ในขณะที่กำลังจะเสียท่า ก็ได้ดึงหน้ากากของนักเลงคนหนึ่งออก แล้วพบว่าเป็นคนเดียวกันกับที่เคยเจอ ตอนที่พวกนี้แอบมาทำร้ายยูอิ จากนั้นซาวามุระก็โดนถุงกระสอบคลุมหัว แล้วเอาไม้ทุบจนเลือดออกเต็มพื้นสลบเหมือดไปเลย และตัดมาที่สองพี่น้องโอชิที่กำลังคุยกับมุรายามะอยู่ ถึงตัวการเรื่องเรดรัม ตอนนี้ก็เลยทำให้ได้ทราบว่าสองพี่น้องคาเนฮิระเป็นแกนนำของเรื่องนี้ มุรายามะจึงได้บอกว่าเขาเคยอัดไอหัวหน้ากลุ่มนี้จนน่วมไปแล้วครั้งหนึ่ง กลับมาที่โรงเรียนโอยะ ฟูจิโอะได้เดินมาหาคิโยชิที่กำลังยืนทำหน้าเคร่งเครียด เพราะว่ายาสึชิคู่หูของเขาถูกลุมกระทืบจนหัวแตก และทันใดนั้นเอง กลุ่มชุนชุนก็เดินมาบอกกับฟูจิโอะว่ามีเด็กในโรงเรียนของเราถูกกลุ่มนักเลงหัวโล้นดักกระทืบระหว่างทางมาโรงเรียน พร้อมกับเอกสารหนึ่งที่เขียนด่าทอว่าไอ้พวกมัธยมปลายโอยะงี่เง่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นดีกัน เหล่าโอยะก็เข้าใจว่าพวกนั้นคือพวกโฮเซนแน่ๆ ในขณะเดียวกันนั้นเองที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซาวามุระได้นอนอยู่ในห้อง ICU และซาบะคังที่โดนอัดจนน่วมก็ได้บอกกับเพื่อนของเขาว่ากลุ่มที่ทำร้ายพวกตนนั้นอ้างว่ามาจากโรงเรียนโอยะทำให้ฝั่งโฮเซนก็เข้าใจว่าเป็นฝีมือของโรงเรียนโอยะทำให้ซาจิโอะถึงกับเลือดขึ้นหน้าเลย และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างประกาศสงคราม และผู้นำของทั้งสองฝ่ายก็รวบรวมพลเพื่อที่จะนำไปกำจัดฝ่ายตรงข้ามให้ราบคาบ โอยะที่แบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อนหน้านี้ ต่างก็ร่วมมือร่วมใจพักเรื่องลบภายในไว้ก่อน และเตรียมไปสู้ศึกภายนอก ภายใต้การนำของฟูจิโอะและก็เหลือเพียงคนสุดท้ายของโรงเรียนโอยะ นั่นก็คือโทโดโรกิที่เพิ่งจะหายดีออกมาจากโรงพยาบาล ฟูจิโอะเลยมาหว่านล้อมให้เขามาร่วมในศึกครั้งนี้ด้วยกัน และเราจะได้เห็นเหตุการณ์เล็กๆค่ะ ว่าโทโดโรกิเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมและเล็งแม่นมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะมีสีตาก็ตาม และแล้วก็ถึงฉากดุเดือดที่ทุกคนรอคอย นั่นคือฉากตอนต้นเรื่องนั่นเอง ที่โรงเรียนโฮเซนได้เดินทางมาที่เขตโอยะ ด้วยรถไฟใต้ดิน 4 จตุรเทพที่ตอนนี้เหลือแค่ 3 ก็เดินมาพร้อมกับซาจิโอะและสมุนหัวโล้นของพวกเขา ดาหน้ากันเข้ามาเจอกับโรงเรียนโอยะ ที่นำโดยผู้นำทั้ง 4 กลุ่ม เมื่อทั้งสองกลุ่มประชันหน้ากัน ฟูจิโอะและซาจิโอะต่างก็ตกใจ เพราะว่าเขานั้นเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว และคิดว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคนดี ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาปะทะกันแบบนี้ ทั้งสองโรงเรียนก็เปิดศึกห้ำหั่นใส่กันอย่างดุเดือด เรียกได้ว่ากระโดดถีบขาคู่ ฟันศอก จระเข้ฟาดหาง อัปเปอร์คัต สารพัดท่าที่จะงัดมาโจมตีใส่กัน แบบจัดหนักจัดเต็ม ยิ่งกว่าสนามมวยลุมพินีเสียอีก ไม่มีใครยอมใคร ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ วิ่งหน้าตั้งมาลุยกันแบบไม่มีใครกลัวใคร และในขณะที่โรงเรียนทั้งสองกำลังใส่นัวกันอยู่นั่นเอง ตัวการของเรื่องนี้หรือกลุ่มคิดลา ก็ยืนมองดูผลประกอบการอย่างสนุกสนาน แกนนำสี่จตุรเทพก็ได้ปะทะกับกลุ่มผู้นำของโอยะอย่างดุเดือด การต่อสู้ที่เหมือนจะสูสี แต่พอสู้กันไปได้ถึงจุดหนึ่ง ผลการต่อสู้ก็เริ่มแสดงออกมา เมื่อเหล่านักเรียนโอยะเริ่มที่จะหมดแรง และเหลือคนที่สู้ได้เพียงแค่หยิบมือเดียว เป็นการบ่งบอกว่าโรงเรียนโฮเซนใกล้ที่จะปิดศึกนี้แล้ว แต่แล้วก็มีคนที่คุณก็รู้ว่าใครขับรถบรรทุกสีดำเข้ามาหยุดสงคราม นั่นก็คือมุรายามะนั่นเอง และในขณะเดียวกันนั้น ซาบะคังก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาบอกกับซาจิโอะว่าซาวามุระฟื้นแล้ว และคนที่ทำร้ายพวกเขาไม่ใช่พวกโอยะ มุรายามะจึงบอกว่าคนที่มาขายเรดรัมและปั่นหัวพวกเราทั้งสองโรงเรียน นั่นคือกลุ่มคิดลาทำให้ทั้งสองโรงเรียนต่างจบศึกนี้และแยกย้ายกันไป ชิบหายเลย สู้กันเกือบตายเพราะความเข้าใจผิด หลังจากแยกย้ายกันแล้ว กลุ่มโรงเรียนโอยะที่ต่างหมดเรี่ยวหมดแรงกำลังนั่งพักเหนื่อยที่ริมแม่น้ำใต้สะพานแห่งหนึ่ง จู่ๆฟูจิโอะก็พูดขึ้นมาว่า พวกโฮเซนน่ะ แข็งแกร่งจริงๆเลยเนาะโทโดโรกิจึงรีบบอกเลยว่า ที่เมืองโทอารุน่ะมีโรงเรียนที่แม้แต่พวกโฮเซนยังต้องหลีกทางให้ นั่นก็คือโรงเรียนซูซูรัน และมีเด็กม.6 ที่แข็งแกร่งที่สุด ที่ชื่อว่าราโอ นั่นคือโรงเรียนในจักรวาลเรียกเขาว่าอีกานั่นเอง แม้แต่ซาจิโอะที่เคยไปใส่เดี่ยวกับราโอ ก็ยังต้องพ่ายแพ้ย่อยยับกลับมา แต่ฟูจิโอะที่ได้ยินแบบนั้นแทนที่จะกลัว ดันใจขึ้นนึกคึก อยากไปปะทะกับซูซูรันบ้าง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฟูจิโอะได้มาขิงให้กับกลุ่มเพื่อนเก่าฟังที่ร้านของคุณยายซาดะ พี่น้องโอชิจึงบอกว่าไม่เห็นชวนพวกเราเลย และมาโดกะก็ได้สังเกตเห็นว่าใบหน้าของเซจิมีบาดแผลจากการโดนต่อย จึงได้ถามไถ่และได้ความว่าเขาโดนอาราตะต่อยมา มาโดกะจึงบอกว่าอาราตะยอมเข้าไปอยู่ในแก๊งขายยา เพื่อที่จะหาเงินมารักษาแม่ของเขาที่ป่วยเป็นมะเร็งทำให้ฟูจิโอะนั้นได้ตัดสินใจที่จะไปพาตัวอาราตะออกมาและภาพก็ตัดไปที่แก๊งคิดลา อาราตะที่ได้ยินคนในกลุ่มพูดติดตลกถึงศึกของโอยะและโฮเซน ว่าตอนนี้ก็จะไม่มีใครมาขัดขวางการค้าขายของพวกเราได้อีกแล้ว อาราตะจึงรีบเดินเข้าไปเตือนถึงความน่ากลัวของกลุ่มในซอส แต่ก็โดนหัวหน้าแก๊งซ้อมจนน่วม และก็เอาเงินจำนวนน้อยนิดฟาดหัวให้เขาออกจากแก๊งนี้ไป เช้าวันถัดมาฟูจิโอะที่กำลังจะไปจัดการกับแก๊งคิดรา กลุ่มนักเรียนโรงเรียนโอยะ ก็ได้มารวมตัวกันพร้อมหน้าและบอกว่าพวกเราจะไปกับนายด้วย ขนาดโทโดโรกิเองก็ยังมาร่วมด้วย พร้อมๆกันกับที่ซาจิโอะได้นำพรรคพวกเตรียมไปล้างแค้นพวกคิดรา เมื่อมาถึงอพาร์ตเมนต์โฮปฮิลกลุ่มโอยะและโฮเซนที่ได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง แต่รอบนี้ทั้งคู่ได้จับมือกันเพื่อที่จะจัดการกับแก๊งคิดราให้ราบคาบ นักเรียนของทั้งสองโรงเรียนต่างพุ่งเข้าไปโจมตีกลุ่มคิดราที่ซ่อนตัวอยู่ภายในตึก สงครามครั้งนี้ถือเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่จนคนดูแทบหยุดหายใจ แต่พวกคิดราก็ไม่ยอมแพ้หยิบอาวุธครบมือ พร้อมกับเศษเรดรัมคู่ใจก่อนที่จะมาปะทะอีกด้วย ในการต่อสู้ก็ดุเดือดสมการรอคอย ทั้งฟัดทั้งเหวี่ยง หยิบของมาฟาดกันยับ พวกคิดราที่อยู่บนตึกก็หยิบก้อนหินออกมาปาใส่ ทำให้โทโดโรกิที่มีสายตาเฉียบแหลม กระโดดปาคืนกลับไปอย่างแม่นยำ และดูเหมือนโฮเซนและโอยะกำลังจะได้เปรียบ แต่พวกเขาก็รู้สึกว่าพวกคิดรามันแปลกไป ไม่ว่าจะโดนอัดเท่าไหร่ โจมตีจนเลือดสาดแค่ไหน พวกนั้นก็ยังยิ้มและหัวเราะ แถมยังฮึกเหิมกว่าเดิมด้วย เป็นเพราะผลจากเรดรัม แต่ก็ยังไม่สามารถสู้กับโฮเซนและโอยะได้อยู่ดี ตัดมาอีกด้านของถนน พี่น้องคาเนฮิระที่ขับรถมาพร้อมกับพวกพ้อง และอาวุธหนักครบมือ ไม่ว่าจะเป็นไม้เบสบอลพันลวดหนาม จอบ เสียม ขนมากันเพียบ กำลังเตรียมจะไปร่วมสงคราม แต่แล้วก็ถูกสกัดไว้ด้วยพี่น้องโอชิ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเข้ามาอย่างห้าวหาญและประกาศว่าพวกเราคงให้แกผ่านไปไม่ได้หรอก จังหวะที่กำลังยืนคุมเชิงกันนั่นเอง รถบรรทุกสีดำเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกลุ่มของมุรายามะคนดีคนเดิมนั่นเอง ที่เปิดตัวอย่างบ้าคลั่ง มุรายามะก็ได้ส่งเสียงทักทายสองพี่น้องคาเนฮิระว่านายยังคงไม่ลืมใช่ไหม ว่าคนที่จัดการนายจนหมอบคือใคร และสงครามรุ่นใหญ่อีกฝั่งก็ปะทุขึ้น ถึงสไตล์การต่อสู้ของมุรายามะจะดูกวนส้นสุดๆ แต่ก็มีความเท่และเก่งแฝงอยู่ ตอนนี้สงครามทั้งสองฝั่งก็ใส่นัวกันแบบไม่หยุดยั้ง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจบสิ้นจากสงครามนี้ ส่วนทางด้านฟูจิโอะเพื่อนแสนดีก็เข้าไปตามตัวอาราตะเพื่อนรัก ที่กำลังหอบเงินเตรียมที่จะหนีไปจากที่นี่ ก็ปัดเงินนั้นทิ้งและบอกว่ามันเป็นเงินสกปรก แหม น่าเสียดายนะ ไหนๆก็จะออกไปจากที่นี่แล้ว เอาเงินไปใช้สักหน่อยก็ได้มั้ง เงินเยอะขนาดนั้น และฟูจิโอะก็พยายามดึงสติของอาราตะ แต่ก็โดนอาราตะต่อยชุดใหญ่ใส่สูทเข้าหน้าไปเป็น10หมัด แต่ฟูจิโอะเองก็ยังปากดีและบอกว่าหมัดของนายไม่เจ็บไม่คันเลยว่ะ แต่พอโดนต่อยไปเรื่อยๆ ก็เริ่มหน้ายู่และเริ่มจะทนไม่ไหว ต้องต่อยคืนสักหมัด แต่หมัดที่2ยังไม่ทันจะถึงหน้าของอาราตะ พี่น้องโอชิก็ได้มาห้ามเอาไว้ทัน มิตรภาพในวัยเด็กของพวกเขาก็ได้ทำให้เรื่องราวนี้จบลงด้วยน้ำตาของอาราตะที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนได้ทำลงไป ส่วนสงครามด้านนอก พวกแก๊งคิดลาก็พ่ายแพ้ย่อยยับไม่เป็นท่า และกำลังจะหนีออกไปจากที่นี่ พร้อมกับเสียงโห่ร้องถึงชัยชนะของโรงเรียนโอยะและโรงเรียนโฮเซน และสงครามสุดยิ่งใหญ่ก็ปิดฉากลง ฉากสุดท้ายจะเป็นฉากที่เพื่อนทั้ง6ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ทุกคนต่างแสดงออกถึงความเป็นเพื่อนรักกัน เซจิได้นำสร้อยของอาราตะที่เขาถอดทิ้งไว้ที่หน้าหลุมศพของคุณยายซาดะมาคืนให้เขา และพวกเขาก็รวมเงินเก็บทั้งหมดในชีวิต มาช่วยเหลืออาราตะในการรักษาแม่ มิตรภาพตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันช่างมีความลึกซึ้งจนแทบทำให้คนดูอั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยจริงๆ และปิดฉากเรื่องราวของภาคนี้ลงด้วยฟูจิโอะกำลังใส่เดี่ยวกับซาจิโอะเพื่อวัดว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน หลังจากนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เป็น end credit ของเรื่อง อย่าเพิ่งลุกจากที่นั่งกันนะคะ ยังมีต่ออีกนิดนึงค่ะ 1. มุรายามะได้ลาออกจากโรงเรียนโอยะ เพื่อไปใช้ชีวิตของตนเอง 2. ฟูจิโอะพ่ายแพ้ให้กับซาจิโอะในการต่อสู้ตัวต่อตัว ทำให้โทโดโรกิก็เลยบอกว่า งั้นฉันเป็นคนคุมภาคปกติต่อแล้วกัน เพราะว่าฉันยังไม่เคยแพ้ให้กับพวกโฮเซน พร้อมกับยิ้มอ่อนเท่ๆไปหนึ่งที 3. ชินยะได้คบกับมาโดกะแบบสวีทสุดๆ เรียกว่าหวานจนมดขึ้นจอเลยทีเดียว 4. สวามุระเองก็กำลังหวานแหววกับยูอิเช่นเดียวกัน ทำให้ซาจิโอะถึงกับเป็นลมล้มตึงไปเลย และข้อสุดท้าย ณ โรงเรียนมัธยมปลายซูซูรัน ฟูจิโอะและพวกพ้อง ได้กำลังปีนกำแพงเพื่อมองว่าใครคือราโอ แต่ยังไม่ทันไร ก็โดนกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนซูซูรันล้อมไว้ ฟูจิโอะก็เลยเตรียมพร้อมและบอกกับเพื่อนๆด้วยน้ำเสียงห้าวหาญว่า วิ่งดิครับรออะไร และปิดฉากลงด้วยการที่ฟูจิโอะวิ่งหนีพวกซูซูรันนั่นเอง เรื่องราวของ High and Low The Worst ภาคนี้ก็จะเป็นการปูปมเข้าไปสู่จักรวาล เรียกเขาว่าอีกา ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ส่วนเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ต้องมาติดตามรับชมสปอยหนังแบบจัดหนักจัดเต็มกันในภาคถัดไป นั่นก็คือ High and Low The Worst X รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชมอย่างไร ก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ ทาง Spoil All Day จะนำไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไป รวมถึงถ้าเพื่อนๆ มีหนังเรื่องไหนที่อยากให้เรานำมาสปอยให้ฟัง ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปถัดไปนั้นจะเป็นหนังเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ